กรี๊ดมาค่ะทุกคน ฉันรู้ว่าครึ่งเดือนแรกของกรกฎาคม มันอาจจะแบบอืมสาหัสไปหน่อยใช่ไหมล่ะ แต่ไม่ต้องห่วง ฉันไปเช็คดวงครึ่งเดือนหลังมาให้แล้ว รับรองว่ามีอะไรดีๆ รออยู่แน่นอนสำหรับใครที่รู้สึกเหมือนโดนดาวเสาร์ทับมาทั้งตัว บอกเลยว่าเตรียมตัวฮึด เพราะดวงดาวเริ่มขยับแล้ว ความคิดสร้างสรรค์จะพุ่งพล่าน ไอเดียดีๆ จะมาเพียบ ที่สำคัญคืออย่ากลัวที่จะลองอะไรใหม่ๆ เพื่อนฉันคนหนึ่งบ่นว่า แก ฉันเบื่อชีวิตเดิมๆ มากเลย ฉันก็บอกไปว่า แกต้องกล้าออกจาก comfort zone บ้าง ลองทำอะไรที่ไม่เคยทำสิ แล้วเชื่อไหม อาทิตย์ต่อมานางไปเรียนทำอาหารเฉยเลย ดังนั้นครึ่งเดือนหลังนี้จงกล้าที่จะเปลี่ยนแปลงตัวเอง กล้าที่จะฝัน กล้าที่จะลงมือทำ พลังบวกจะไหลมาเทมาแน่นอน ใครที่กำลังท้อแท้ สู้ๆนะ ฉันเชื่อว่าทุกคนทำได้ สรุปเลยนะ ครึ่งเดือนหลังกรกฎาคมนี้เป็นช่วงเวลาแห่งการเริ่มต้นใหม่ ฮึดสู้ปล่อยพลังบวกออกมา แล้วเจอกับสิ่งดีๆ ที่กำลังรออยู่ บ๊ายบาย